วัสดีค่ะ กลับมาพบกับ
ลิตเติ้ลชูใจ
ตอนนี้ชูใจกำลังทำอะไรอยู่
กระทงน้ำแข็งนะคะแต่ชูใจจะทำใบตองแต่ชูยังไม่ได้ตัดใบตองเพราะว่าพ่อของชูใจยังไม่มาต่อค่ะ
กระทง อ๋อ อันนี้ชูใจจะทำกระทงน้ำแข็งใช่ไหม กระทงน้ำแข็งชูใจประกอบด้วยอะไรบ้างลูก
ใช่ ดอกกล้วยไม้
และในขันเป็นน้ำเหรอ
ใช่น้ำ
เป็นน้ำอะไร น้ำเปล่า
เปล่าๆค่ะไว้ล้างมืออยู่หน้าห้องชูใจก็อยู่ตรงบ้านป้าเอ๋ที่ป้าเอ๋เคยทำคลิปนะคะ
อืม
ชูใจก็ไปเอาน้ำจากหน้าป้าเอ๋เดินตรงไปทางนี้ทางนี้แล้วชูใจก็จะ เลี้ยวอย่างนั้นชูใจก็ไปเติมน้ำแม่เติมให้แล้วชูใจก็ใส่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 
เหรอ
ใช่
แล้วชูใจใส่อะไรไปบ้าง
ว้ายมีน้องมาบัง
<laughs> มีจอมป่วนใช่ป่ะ
ใช่จะปวดคือน้องของชูใจค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรน้องหมักมีส่วนร่วมไม่เป็นไรเราถ่ายทีหลังกันได้เดี๋ยว
น้องยังมีส่วนร่วมใช่ไหม
ใช่แต่ชูใจรู้ว่ามันน้องต้องแย่งแล้ว
ก็เลยเอาหนีน้องใช่ไหมคะ
หนีน้องด้วยการลาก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 
อ่า
ใช่แต่บ้านเรา
อันนี้ใส่เยอะมากไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะเลยเต็มขันเลยเนี่ย
เต็มคันที่ใครจะไปรู้ว่าหนูไม่ได้โกหก
เสร็จยัง เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเอาไปไหนต่อ
ไปแช่ตู้เย็นในห้องของแม่ นี่ไงเจียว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 โอเคแล้วก็ไปรอกันค่ะ
โอเค อันนี้กำลังทำอะไร
นี่ไง กำลังทำกระทงของชูใจนายพ่อของชูใจกลับมาแล้ว
เหรอ พ่อกำลังทำอะไรเนี่ย
ใช่ ทำกระทงนั้นของชูใจ
อันนี้คือทำอะไรกำลังตัดอะไร
กำลังตัดใบตองค่ะ
กำลังตัดใบตอง
ชูใจก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นปีแรกไหมที่พ่อทำกระทงกับชูใจ
เป็นปีแรกค่ะปกติเราทำแต่กับแม่หรือกับป้าเฉยๆไม่ได้ทำกับพ่อ
อืม ปีนี้พ่อมาทำกระทงด้วยดีใจไหมคะ
ดีใจจังเลย
ปลาบปลื้มไหม
ปากปึ้ง
<laughs>
แต่ปกติชูใจเคยไปเที่ยวทะเลนะแต่ ชูใจไม่ได้มาหลายวันแล้วแต่ชูใจ ก็ จะโชคดีที่พ่อมาทำกระทง
เหรอ ดีใจเหรอคะ
ใช่ดีใจทุกอย่างเวลาพ่อพาไปเที่ยวทะเลก็ดีใจพาไปไหนทำอะไรก็ดีใจค่ะ เพราะชูใจติดพ่อชูใจอยากไปเที่ยวเหมือนน้องเลย
อ๋อ เออแล้วอันนี้ทำอะไรชูใจกำลังทำอะไรอยู่
ทำกระทง
เอาอะไรติด
ทุกคนถ้าทุกคน ไม่มีประตูจิ๋วๆเล็กๆนะคะ
ตะปู ไม่ใช่ประตู
ตะปูตะปู
<laughs> ตะปูไม่ใช่ตะประตู
ปะตะปู
เออ
แล้วเราคือถ้าใครไม่มีแบบจิ๋วๆเล็กๆนะคะก็ใช้เป็นกลางๆ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย ติดกีบใช่ไหม
ใช้ติกีบชูใจพับ กีบ <laughs> ดูพ่อชูใจสิอ้วนติดคลิกเลย
<laughs>
ใช่ แต่ไม่บอกใครชูใจรู้ว่าพ่ออ้วนอยู่แล้ว
อย่าไปว่าเขาสิพ่อเขากำลังลดอยู่ อันนี้ถึงขั้นตอนไหนละทำกลีบเสร็จแล้วชูใจจะทำอะไรต่อ
ตกแต่งไหม
ตกแต่งอันนี้คือดอกอะไร
ดอก กล้วยไม้
กับดอกอะไรคะ
เธอจะไม่รู้หรอกเธอจะยังไม่ได้เรียนหรอกสีเหลือง
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองค่ะ
ใช่ ดอกดาวเรืองกับดอกกล้วยไม้นั่นใครถือกระทะน้องใช่ไหม
ใช่ เช
น้อง
ปังเชปังเชปัง
น้องนี่ซนไปทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่เชปังเชปัง ใช่ไหม
อืม แล้วเราต้องใส่เยอะขนาดไหนอะ
เยอะมากๆชูใจมาเต็มกระถางตอนที่ชูใจรอมันก็เต็มกระถาง
กระทง
กระทงเลย
เขาเรียกกระทงไม่ใช่กระถาง
กระถางกระทง
มันไม่เหมือนกันกระถางเอาไว้ใส่น้ำไง
กระทงมันก็
กระทงเขาเอาไว้ลอย
ใช่ชูใจตัด
กระทงชูใจเนี่ยทำมาจากอะไรบ้างเนี่ย
ดอกไม้แล้วก็
สีเขียวๆคืออะไร
ต้น
ต้นกล้วยใช่ไหม
ใช่ต้นกล้วย
แล้วใบเขียวๆอ่ะใบ
ใบเขียวเขียวเขียว
ใบอะไร
ใบตอง
เออใบตองใช่ถูกต้อง
เราก็ชูใจก็ประกอบไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามและชูใจก็ทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำทุกอย่าง
ตกแต่งใช่ไหม
ใช่ตก
ตอนนี้ชูใจตกแต่งเสร็จยัง
ก็ เสร็จแล้วค่ะ
กำลังจะเสร็จแล้วไหม
ใช่ค่ะเราสั้นอยู่แล้วเราตัวสั้น
นี่เสร็จยัง
เสร็จเรียบร้อยโอ้โหว้าวกระทง <laughs> ชูใจ
พร้อมจะไปลอยได้ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปได้เลยไหม
1 2 3ไปค่ะ
<laughs> นี่ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยคะ
แม่จันวาดกับแม่กาลเกต
แม่ อ๋อใครเป็นแม่จันวาด
ชูใจ
ชูใจเป็นแม่จันวาดเหรอคะ
ใช่
เขาชื่อจันวาดหรือปานวาดนะจันวาดเหรอ
จันวาดค่ะ
เหรออ่ะน้องเป็นแม่อะไร
แม่กาลเกตค่ะชื่นใจอ่ะ
อ๋อแม่กาลเกตใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามีกระทงกี่อันมาลอย
3 คน
สามกระทงเลยกระทงแรกคือกระทง
ดอกไม้
ของหนูใช่ไหมกระทงที่ทำจากใบตองอีกอันหนึ่งคือที่อยู่ในขันคือกระทง
น้ำแข็ง
และอีกอันคือ
กระทงเต่า
ของใคร
ถึงชื่นใจ
ของชื่นใจใช่ไหม
ใช่แต่ชื่นใจเราขาหลุดไปแล้ว
<laughs> ชื่นใจจะกินอย่างเดียวไง
ใช่มันกินไม่ได้ในแต่ชูใจ แต่ก็สอนน้องไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวน้องก็จะรู้ใช่ไหม
ใช่ว่านี้กินได้
เนี่ยเห็นไหมน้องจะหยิบใหญ่แล้ว <laughs> น้องจะหยิบเต่าลูก
แต่ว่าพี่อ่ะเป็นคนลอยเองทุกอย่างนะคะ
ดูดิดูดิดูน้องดูน้อง น้องดึงขาจ้ะ น้องดึงขาเต่าขาดไปแล้ว ใช่ไหม
ใช่เหลือนิดเดียวเอง
<laughs> น้องเอ้ยน้องจะกิน แม่บอกน้องว่ากินไม่ได้ น้องเห็นแล้วน้องจะหม่ำหม่ำหม่ำตลอดเลย
อ้าวชื่นใจมาแล้วชื่นใจทุกคนเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน
เอ๊ะนี่ เราไปลอยที่ไหนลูกชูใจวัดอะไร
วัดที่ชูใจเคยไปซื้อติ๊กเกอร์
ไม่วัดอะไรอะวัดดอนอะไร
วัดดอนหวาย
ถูกต้องวัดดอนหวาย คนเยอะไหม
ก็เยอะ
เนาะ
เกือบชูใจไปซื้อลูกโป่งแล้วก็ระบาย
นี่ อันนี้ชูใจไปลอยใช่ไหมแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้พ่อถ่ายแต่เป็นรูปใช่ไหมลอยกระทงที่ชูใจทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยนะเนี่ย
สวยค่ะนี่
อันนี้จะลอยอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ กระทงน้ำ
นี่จะลอยกระทง
แข็ง
อ่า
เพราะว่ามันเริ่มละลายแล้วอ่ะ
เออ ใช่ ก็มันนานแล้วไง มันก็เลยแบบ มันก็เลยเริ่มละลายใช่ไหม
ใช่
นี่ลอย
ที่หลังที่เร็วนะพ่อนี่ไหมอ่ะ
อ้าวลอยไปแล้วกระทงน้ำแข็ง แม่ต้องดึงไว้แม่กลัวชูใจร่วง ต่อไปลอยกระทงอะไร กระทงเต่า
ตรงเต่าชูใจลอยเองทุกอย่างเลย
<laughs> เนาะ
ใช่เอาโย
แม่ก็กลัวหนูจะร่วง
น
เออ
ไม่ร่วง
กระทงเต่าทำมาจากขนมปังใช่ไหม จบการลอยกระทงแล้วค่ะ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ และหนูไปกันที่ใครอยากให้ชูใจไปเที่ยวที่ไหนบอกใต้คอมเมนต์เลยค่ะ บ๊ายบาย